สวัสดีค่ะพี่น้อง ป้า sompit ช่อง sompit chanel ค่ะ นี่โอกาสมีโอกาสหาเลาะทง มาหาถ่ายรูปให้เบิ่ง พอดีเห็นนก กะยังยืนอยู่พุ่นค่ะ โอ้เห็นบ่ ก็เลยถ่ายฟิล์มให้เบิ่งซั่นดอก กับดอกไม้เบิ่งแหน่มันเกิดเอง มันเป็นหน้าดอกไม้ค่ะ สีม่วงกับสีเหลือง อยู่ในป่าค่ะ พี่น้องงามคัก อืมเห็นกับตางามงามเด้เบิ่งบัดนี้นกตัวนี้ยืนอยู่ซื่อๆที่แรกว่า sompit นึกว่าแม่นไอ้ เพิ่นหยังอะ นึกว่าแม่นหุ่นปั้นแหมพี่น้องมึงรู้ล่ะ <laughs>
Was ist los? Hat er wieder angerufen?
เว้าไปเว้ามาอั่น นกหันมาเหลียวเบิ่ง <laughs> จังฮู้ว่าเป็นของแท้แหมพี่น้องเบิ่งแหน่ โอ้ไปแล้วไปแล้ว
Brauchst du?
ไฮ เห็นบ่ค่ะพี่น้อง
Äh, ein, zwei Päckchen oder was?
สวยค่ะ
Zwei Päckchen von Player Rot für neun neunundneunzig.
พูนเพิ่นจะไป
Ja, dann schauen wir, ne?
โอเคค่ะพี่น้อง อันนี้ก็คลิปสั้น ถ่ายอัน ให้เบิ่งซื่อดอกค่ะสวัสดีค่ะ